โอ้ย ละน้อง ละเพิ่นยังว่าสิลืมหยังกะลืมได้ไทยเอ่ยไทยพวกน้องพี่ เอกราชเสรีสามัคคีห่อหุ้ม คุณความดีของพระศรีอาริยเมตไตรขอให้มาขันแผ่ตุ้ม คนไทยไว้ อย่าปล่อยวางคนไทย ไว้ อย่าปล่อยวางว่าเด่นโน โอ้ ย โอ้ โอ้ยลันนา ลันนอ มาบัดนี้ผมสิบอกข่าวอ่อนก่อนสิกล่าวในศีลธรรม ก่อนสิล้ำไปตามบทต้องข่าวฝุ่งเดอลุงปาม ละยานำเอายาบ้ามาขายเป็นประโยชน์แม่เอ๋ยโทษมันมีเท่าฟ้ากฎหมายห้ามเท่าแผ่นดิน ละแม่นว่าเป็นคนกินปัญญาเฮานับมือหาย แม้นว่าเป็นคนขายบาทเงินทองเฮาเบิดสิ้นคือแผ่นดินสิพาลมอย่าได้ขมเด้อคืนเศร้าไปเมาง่วงห่วงแต่เงิน ละผู้เป็นนักศึกษาขอให้ไปดอกเรียนรู้สมกับครูอาจารย์สั่ง อย่าไปนั่งเด้อหลอบหลีกกินยาบ้าเปลี่ยนสมอง ละเพิ่นยังว่าอย่าไปร้องไปท่าคันเอายาเอ้ยเข้ามาสู่ ละเสียย้อนเพื่อนย้อนหมู่การศึกษาอย่าปล่อยถิ่มหนีไปยิ้มแม่นบ่คืน ให้ลูกหลานเด้อพักฟื้นไปตามปองของชีวิตจงสถิตในดวงใจ ดังองค์พุทโธเจ้า อันแนวเมาแนวบาเสเพ เป็นตาเบื่อง ป่าหอดลูกถิ่มหอดเมียเฮือนกะป่าปล่อยถิ่มหนีไปยิ้มอยู่ผู้เดียว มาโตนี่บ่แม่นมากินยามาบาบินกินเงิน ทองแม่นผู้ใดไปลองสิจอยโซเดอโตลา ละผู้ใดติดดอกมันแล้วให้เดินทางเอ้ยไปเส้นใหม่ โอ้ยได้แม่กฎหมายไทยเพิ่นบ่พร้อมไผทำแล้ว แม่ละบ่ดีไปมีเรื่อง เพิ่นละส่งขังบ่เด่นนอโอ้ยโอ้ยนอ โอ้ โอ้โอ้โอ้ยละนา